ที่เราทำการจัดเรียงไว้นะคะถ้าเป็นเหล็กยาวนะคะขนาดดันทั้งสองข้างให้ให้เข้าหากันนะคะ เราก็จะใช้ใช้โยกไปนะคะโยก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 นะคะอันนี้ก็เป็น ที่ตัดนะคะ มาตัดให้เอาไปหนีบหนีบมาก่อนนะคะหนีบหนีบ หนีบมานะคะแล้วก็ วันนี้เรามาเก็บอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะพนักงานก็จะใช้เครื่องรัดสายเหล็กแบบพืชนะคะที่ใช้มือโยกนะโยกไปเลยค่ะโยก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  โยกรัดให้แน่นนะคะให้แน่นให้แน่นพอประมาณนะคะ อ่า ลงมานะคะ ใช้เครื่องประมาณนี้นะคะก็โยกโยกโยกไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โยกให้ติดหากันนะคะ โยกโยกนะกรรไกรตัด ตัดให้เรียบร้อยนะคะพอดัน กรรไกรตัด ตัดให้เรียบร้อยนะคะพอดันค่ะเราก็จะจัดเรียงนะคะพนักงานจะจัดเรียงให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เราทำการรื้อหมดแล้วนะคะเราจะทำการแพ็คของส่งอันนี้ใครยังไม่เคยเห็นก็มารับชมเลยนะคะอริยาก็ถ่ายมาให้ดูนะคะเป็นเครื่องรัดนะคะโดยใช้มือโยกนะคะก็กรรไกรนะคะ วันนี้เรามาเก็บอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะพนักงานก็จะใช้เครื่องรัดสายเหล็กแบบพืชนะคะที่ใช้มือโยกนะคะเราก็จะจัดเรียงนะคะพนักงานจะจัดเรียงให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เราทำการรื้อหมดแล้วนะคะเราจะทำการแพ็คของส่งค่า จุดที่สองนะคะเราจะทำทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็จะ เราจะดึงเข้าหากันทั้งสองด้าน ทุกจุดนะคะเอาไปครอบแล้วก็เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีเอาไปครอบแล้วก็เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีเอาไปครอบแล้วก็เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีโยกไปเลยค่ะโยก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  โยกรัดให้แน่นนะคะให้แน่นให้แน่นพอประมาณนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ใครยังไม่เคยเห็นก็มารับชมเลยนะคะอริยาก็ถ่ายมาให้ดูนะคะเป็นเครื่องรัดนะคะโดยใช้มือโยกนะคะก็กรรไกรนะคะแต่ถ้าเป็นงานก่อสร้างนะคะเราจะรัดพลาสติกไม่ได้นะคะเราก็จะรัดประมาณนี้นะคะ ดันทั้งสองข้างให้ให้เข้าหากันนะคะ เราก็จะใช้ใช้โยกไปนะคะโยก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 นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัดยาวเราก็จะรัดมุมหัวท้ายนะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะ มัดมุมหัวท้ายแล้วก็ตรงกลางนะคะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้อุปกรณ์วัสดุร่วงหล่นลง ดันทั้งสองข้างให้ให้เข้าหากันนะคะ เราก็จะใช้ใช้โยกไปนะคะโยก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 นะคะ บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะคะเคยเห็นแต่อุปกรณ์อาจจะเคยเห็นแค่อุปกรณ์ทั่วไปแล้วก็ รัดมาเรียบร้อยเลยนะคะ มีทั้งรัดพลาสติกดีแล้วก็ไปทำให้พอดีนะคะแล้วก็หนีบเลยนะคะ ที่เก็บขอบนะคะขอบมุมไม่ให้หลุดนะคะ อ่าเรียบร้อยเลยนะคะหนึ่งจุดเอาไปครอบแล้วก็เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีจะมีตัวติดให้นะคะเราก็ใช้ตัวติดอีกครั้งนะคะ พนักงานก็จะช่วยกันนะคะ อันนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ กรรไกรตัด ตัดให้เรียบร้อยนะคะก็ดัน นี่ก็เป็น ที่ตัดนะคะ มาตัดให้เอาไปหนีบหนีบมาก่อนนะคะหนีบหนีบ หนีบมานะคะแล้วก็ที่เราทำการจัดเรียงไว้นะคะถ้าเป็นเหล็กยาวนะคะขนาดเอาไปครอบแล้วก็เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีคะเราก็จะจัดเรียงนะคะพนักงานจะจัดเรียงให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เราทำการรื้อหมดแล้วนะคะเราจะทำการแพ็คของส่งดันทั้งสองข้างให้ให้เข้าหากันนะคะ เราก็จะใช้ใช้โยกไปนะคะโยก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 นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะรับชมกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็เพลินๆนะคะ หน้างานอริยะที่เราทำการจัดเรียงไว้นะคะถ้าเป็นเหล็กยาวนะคะขนาด แต่ถ้าเป็นงานก่อสร้างนะคะเราจะรัดพลาสติกไม่ได้นะคะเราก็จะรัดประมาณนี้นะคะ ลงมานะคะ ใช้เครื่องประมาณนี้นะคะก็โยกโยกโยกไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โยกให้ติดหากันนะคะ โยกโยกนะ แต่ถ้าเป็นงานก่อสร้างนะคะเราจะรัดพลาสติกไม่ได้นะคะเราก็จะรัดประมาณนี้นะคะ ค่ะ จุดที่สองนะคะเราจะทำทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็จะ เราจะดึงเข้าหากันทั้งสองด้าน ทุกจุดนะคะมานะคะ ใช้เครื่องประมาณนี้นะคะก็โยกโยกโยกไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โยกให้ติดหากันนะคะ โยกโยกนะนี่ก็เป็น ที่ตัดนะคะ ไว้ตัดให้เอาไปหนีบหนีบมาก่อนนะคะหนีบหนีบ หนีบมานะคะแล้วก็ตัดยาวเราก็จะรัดมุมหัวท้ายนะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะมัดมุมหัวท้ายแล้วก็ตรงกลางนะคะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้อุปกรณ์วัสดุร่วงหล่นลงค่ะ จุดที่สองนะคะเราจะทำทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็จะ เราจะดึงเข้าหากันทั้งสองด้าน ทุกจุดนะคะคือนะคะ ก็จะต้องมีการจัดเรียงนะคะแล้วก็ใช้เครื่องรัด เครื่องรัดให้แน่นหนานะคะต้องรัดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำการยกนะคะเอาไปครอบแล้วก็ เป็นขอบนะคะ รัดขอบนะคะซีลขอบให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำวางให้ให้มันพอดีนะคะถ้าไม่พอดีโยกไปเลยค่ะโยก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  โยกรัดให้แน่นนะคะให้แน่นให้แน่นพอประมาณนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น ที่ตัดนะคะ ไว้ตัดให้เอาไปหนีบหนีบมาก่อนนะคะหนีบหนีบ หนีบมานะคะแล้วก็ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มานะคะ ใช้เครื่องประมาณนี้นะคะก็โยกโยกโยกไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โยกให้ติดหากันนะคะ โยกโยกนะคะ จุดที่สองนะคะ เราจะทำทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็จะ เราจะดึงเข้าหากันทั้งสองด้าน ทุกจุดนะคะนี่ก็เป็น ที่ตัดนะคะ ไว้ตัดให้เอาไปหนีบหนีบมาก่อนนะคะหนีบหนีบ หนีบมานะคะแล้วก็ จะมีตัวติดให้นะคะแล้วก็ใช้ตัวติดอีกครั้งนะคะ พนักงานก็จะช่วยกันนะคะ อันนี้ ก็จะมีตัวติดให้นะคะแล้วก็ใช้ตัวติดอีกครั้งนะคะ พนักงานก็จะช่วยกันนะคะ อันนี้ ก็จะมีตัวติดให้นะคะแล้วก็ใช้ตัวติดอีกครั้งนะคะ